สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเช่าซื้อรถของลูกค้า มาฝากครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยอายุนะครับ 64 ย่าง 65 นะครับ ซึ่งไปทำเคสกับมือ 2 มาแล้ว 2 รอบไม่ผ่านนะครับ เลยได้มือมาปรึกษากับผมนะครับ ว่าอยากได้ รถไว้ไปค้าขายนะครับ เพราะว่ารถคันเดิม ของลูกค้าเนี่ย มันพังนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็แก้เคสให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยลูกค้าได้รับรถไปประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ระยะเวลาในการทำเคสก็ประมาณ 3 วันนะครับสำหรับเคสนี้ครับ ลูกค้านะครับ อายุ 64 ย่าง 65 นะครับ รับรถนะครับผ่อน 7 ปีครับกับผมครับ เราสามารถแก้เคสให้ได้ครับ สำหรับใครสนใจรุ่นรถอะไรสอบถามมาได้นะครับ